หลายคนที่ยังหาตัวเองไม่เจอแล้วเขา
อืม
ครับ
เป็นนักอ่านอย่างก๊อตนะ
ครับ
อืม
ก๊อตพอจะแนะนำได้ไหมมันจำเป็นจะต้องมาทำสมาธิจริงๆหรือเปล่าเราถึงจะสามารถที่จะคอนเน็กกับตัวเองได้
เราลองวางคำว่าทำสมาธิไว้สักแป๊บหนึ่ง
อ่ะ
แล้วเปลี่ยนศัพท์ใหม่ว่าเป็นการเฝ้าสังเกต
อืมก็ไม่ต้องทำสมาธิก็ได้เนาะคอยดูใจ
เพราะสุดท้ายแล้วการทำสมาธิคือการเฝ้าสังเกต ทีนี้เราเลือกแล้วเราจะเฝ้าเฝ้าสังเกตอะไร
สังเกตอะไร อ่ะ
ในช่วงเริ่มต้นเราเฝ้าสังเกตลมหายใจที่เข้าออก
อืม
ในช่วงต่อมาเราเริ่มเฝ้าสังเกตความคิดที่แทรกเข้ามาระหว่างที่เราจดจ่อลมหายใจ
อืม
ในช่วงต่อมาเราเริ่มเฝ้าสังเกตว่าเอ๊ะเราใช้เวลานานแค่ไหนเราถึงจะดึงตัวเองกลับมาไม่คิดฟุ้งซ่านแล้วกลับมาที่ลมหายใจ
โอ้
การเฝ้าสังเกตมันจะสืบเนื่องขึ้นเรื่อยๆพอพูดแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องการพาตัวเองไปนั่งสมาธิแหละ
อืม
มัน
อยู่ตรงไหนก็ทำได้
ใช่มันเป็นการปักหลักว่าฉันเนี่ยจะเฝ้าสังเกตการทำงานตามธรรมชาติของจิตใจของตัวฉันเอง
ไม่แทรกแซงด้วยใช่ไหม
แทรกแซงก็ให้รู้ตัวว่าแทรกแซง
อ๋อเพราะบางทีเฮ้ยฟุ้งไปตั้งนานแล้วนึกเพิ่งนึกขึ้นได้อ้าวกูเริ่มดูดูลมหายใจ
เราไม่ต้องบังคับตัวเองถูกไหมก๊อตเขาบ้าง
คือคือการบังคับต้องมีครับในมุมของผมการบังคับต้องมีในช่วงเริ่มต้น
อืม
การบังคับเปรียบเสมือนการเข็นรถในช่วงเริ่มต้นแรกๆมันหนืดเพราะว่านิสัยเก่าแล้วชีวิตปัจจุบันก็เอื้ออำนวยให้นิสัยความขี้เกียจของเรามันพัฒนาบางทีเราอยากมีความสุขเราก็เลยทำเรื่องง่าย
อืม อืมเอาสะดวก
ๆเอาสะดวก
อ่า
ทีนี้ไอการเฝ้าสังเกตตัวเองในมุมของคนที่ไม่เคยทำเลยมันเป็นเรื่องยากนะ
มันยาก ยากมากยุ่งยุ่งยากสุดๆเออแต่มันฝึกแล้วมันดียังไงอะ
<laughs> ใช่ นั่นแหละ ปัญหาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับมุมมองนะ
อืม
ด้วยความที่พอเรามีมุมมองหลายมุมมอง
อืม
เราก็จะไม่ติดอยู่กับการซ้ำเติมตัวเอง
อืม
บางคนรู้วิรู้วิธีแค่วิธีเดียวคือการซ้ำเติมตัวเองในการแก้ปัญหา
สำคัญ มันไม่ได้แก้เลยนะซ้ำเติมตัวเองเนี่ย
สุด ก็ใช่ไงผมขอเล่าเรื่องพระเซนให้ฟัง
อืม
มีพระเซนสองท่าน
อืม
มีท่านหนึ่งที่อาวุโสอีกท่านหนึ่งก็อายุน้อยกว่า ท่านจำเป็นต้องเดินข้ามภูเขาไปสองลูกเพื่อที่จะไปพักอีกที่หนึ่งระหว่างทางที่ท่านเดินไปเนี่ยท่านพบว่ามี บ่อโคลนมีบ่อเลน แล้วก็มีสุภาพสตรีท่านหนึ่งเอวบางร่างน้อย ไม่กล้าที่จะข้ามบ่อโคลนตรงนั้นกลัวจะข้ามไปไม่พ้นกลัวตัวเองจะหกเขมรตีลังกา
อืม อันตราย
พระทั้งสองรูปก็ได้แต่มองแต่พระอาวุโสท่านเดินสวบสวบเข้าไปเลย
อืม
เดินเข้าไปเสร็จอุ้มผู้หญิงคนนั้น
อืม
ข้ามบ่อโคลนแล้วก็วางผู้หญิงคนนั้นลง
อืม
ตลอดทางที่เดินกันมาเนี่ยพระสองรูปคุยกันตลอดทาง
อืม
แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยข้ามเขาไปแล้วหนึ่งลูกข้ามเขาไปแล้วสองลูกจนกระทั่งถึงตอนเย็นกลางคืน
อ่า อ่า
ไม่มีใครคุยอะไรกันเลย คนที่มีอะไรอยู่ในใจเยอะๆเก็บไว้ไม่ไหวหรอกสุดท้ายพระที่อายุน้อยกว่าก็ถามพระอาจารย์ที่อายุอายุเยอะกว่าว่า เราเป็นพระแล้ว
อืม
เรามีกฎที่เคร่งครัดเหตุใดท่านถึงอุ้มสตรีคนนั้นพระอาวุโสท่านตอบว่าเราอุ้มสุภาพสตรีท่านนั้นข้ามบ่อ
อ่า
แล้ววางแล้ว
โอ้
ท่านต่างหากที่อุ้มสุภาพสตรีคนนั้นข้ามเขามาสองลูกและยังไม่วาง
โอ้ยขนลุก
สาธ
สาธุเออจริง
ุ
คือประเด็นสำคัญที่ผมพยายามจะบอกก็คือเวลาเราเจอเรื่องลบๆเรื่องลบมันเกิดขึ้นกับเราวูบเดียว
อ่า
แต่เราเอาเรื่องลบมาถมจิตใจเราเป็นพันๆครั้งเพราะเราวางไม่เป็น
นั่นสิใช่
เราเห็นว่าเรื่องลบมันเกิดขึ้นในจิตใจเราเซซว่าเหมือนกระดาษเบาๆแผ่นหนึ่ง
อ่า
กระดาษเบาๆนี้ไม่ทำให้คนเราหนักได้จนกระทั่งเราถือคามันไว้
เมื่อยด้วย
คามันไว้หนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีสี่นาทีคนที่แก้ไขไม่เป็นก็ยังคงคาสิ่งนี้อยู่แล้วก็ไปทำสิ่งอื่นเช่นไปเล่นโทรศัพท์ไปสูบบุหรี่ไปกินเหล้าหรือไปทำอะไรก็ตามแต่สิ่งนี้ยังคงไม่ได้รับการแก้ไข
อ่า อ่า อ่ายังไม่ถูกวางลงก็ยังเมื่อยอยู่ แล้วก๊อตทำไงถ้าเป็นก๊อต
เนี่ยวาง
อันเนี้ยเห็นแต่หมายถึงว่าถ้ามันเป็นเรื่องในใจเราจะวางได้ยังไงมันไม่ได้ง่ายนะ
มันไม่ได้ง่ายเพราะฝึกน้อย
เพราะว่าถ้าเรา
อ๋อ
observe ตัวเองได้เราก็วางได้
คือพอ observe ตัวเองพอเฝ้าสังเกตตัวเองบ่อย
อืม
ๆมันเหมือนมันจะเห็นของร้อนที่รีบปล่อยมือ
อืม
เราจะไม่ถือไว้
แล้วถ้าสมมติว่าเราปล่อยเลยใช่ไหมเรื่องนี้ยังมีระลอกกลับเข้ามากลับเข้ามาทุกๆวันสักอันหนึ่งอาทิตย์อย่างเงี้ย
เราต้องเข้าใจว่ามีหน้าฝนอันไหนหยุดตลอดบ้างอะ
ไม่ไม่มีอ่ะมันก็ตกตลอด
ใช่ เพราะฉะนั้น <laughs> เรื่องพวกนี้เกิดขึ้นกับเราตลอดตลอด
อ่าให้เราเข้าใจธรรมชาติ
หน้าที่ ใช่หน้าที่เราไม่ใช่ไปด่าฟ้าฝนเราหาร่ม
อ่ากัน
ใช่เราเราต้องรู้วิธีว่าการวางนี่คือการปกป้องตัวเองที่ดีที่สุด
ปกป้องตัวเอง อืม